สวัสดีค่ะ พบกับรายการ แอท มอ บ้านสีบลูรูสมิแลนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ค่ะ แผนกวิชาเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มอ ปัตตานีค่ะ มาที่แปลงผักนะคะไฮโดรโปนิกส์ค่ะ วันนี้จะได้เรียนรู้หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งกระบวนการการเป็นผู้ประกอบการนำไปสู่เรื่องของการตลาดค่ะ จะมีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มโนเวลไฮโดรโปนิกฟาร์มนะครับฟาร์มแผนกเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอปัตตานีนะครับซึ่งฟาร์มแห่งนี้นะครับได้ถูกก่อตั้งมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับซึ่งก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยพัฒนาทักษะนักศึกษาในเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ประกอบการนะครับทักษะเฉพาะทางการเกษตรนะครับตรงนี้นะครับฟาร์มของเรานะครับก็จะผลิตผักหลากหลายชนิดนะครับเราจะมุ่งเน้นไปที่หลักๆเลยนะครับสามชนิดนะครับก็คือมีผักสลัด Red Oak Green Oak นะครับแล้วก็ผัก cos นะครับผักสลัด cos นะครับส่วนก็จะมีผักสลัดชนิดอื่นๆอย่างเช่นผักกาดแก้วนะครับผัก butterhead แล้วก็ผักพวก Grand Rapid Red Rapid พวกนี้นะครับก็จะมีเสริมเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มีความชื่นชอบจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของผักสลัดนะครับได้ ชิมนะครับได้ชิมหลายๆรสชาตินะครับอันนี้เราก็จะย้ายเพาะเพาะกล้าในทิชชู่ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะย้ายลงฟองน้ำแบบนี้ฮะ ลงฟองน้ำแล้วก็เรามาแช่ไว้ในนี้เลยนะครับหลังจากนั้น แช่เสร็จแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์เขาก็จะโตขึ้นนะครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ พอลักษณะประมาณนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะย้ายลงปลูก ลงอนุบาลต่อใน ในระบบ ดี อาร์ เอฟ ที นะครับ ตรงนู้น เนาะหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเราก็จะย้ายลงแปลงผลิตก็คือ เอ็น เอฟ ที ข้างบนที่เป็นรางขาวๆนะครับตรงนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นระบบฟาร์มแฟรนไชส์นะครับซึ่งฟาร์มแฟรนไชส์ของเราเนี่ยก็จะมีโมเดลธุรกิจแบบนี้นะครับ เป็นโมเดลธุรกิจที่ดูแลคนรอบๆฟาร์มเท่านั้นผักของเราเนี่ยจากฟาร์มของเราเนี่ยนะครับก็จะได้บริโภคผักที่สดจริงๆนะครับเก็บแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าจริงๆนะครับซึ่งคนที่สนใจจะทำฟาร์มตรงนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับเราก็จะ ทำเป็นระบบฟาร์มแฟรนไชส์นั่นเองนะครับ ระบบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ เราคิดค้นขึ้นมาเองพัฒนา กันมาเองอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ตรงนี้เนี่ยเราพัฒนามามาประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราเจอปัญหาแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะเอาไปทำการวิจัยพัฒนานะครับซึ่งก็จะพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีความเฉพาะ ด้านมากขึ้นนะครับซึ่งก็ ถือว่าฟาร์มตรงนี้เนี่ยก็มีประโยชน์มากมายนะครับ หรือ ผลผลิตหรือว่า ผลความรู้นะครับที่ได้จาก การเรียนการสอนการพัฒนา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ได้ส่งมอบให้กับเกษตรกรเกษตรกรก็ กลุ่มที่สนใจก็ได้ มาเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้เอาไปใช้ได้จริงเราก็มีความชำนาญจริงๆนะครับตัวของนักศึกษาเองก็กล้าที่จะ ให้คำแนะนำกับเกษตรกรมากขึ้นนะครับมีความเขาเรียกว่ามีความเป็น professional หรือว่ามีความชำนาญการในตัวเองมากขึ้นถือว่า ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนที่นี่มากๆเลยครับสำหรับฟาร์มตรงนี้นะครับผม
ก็เอ่อที่ได้มาทำงานที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะก็คือสนใจในการศึกษาต่อปริญญาโททางด้านการเกษตร เพราะว่าเอ่อที่นี่มีการทำการเกษตรที่เป็นรูปแบบสมัยใหม่อะค่ะมีการปลูกผักแบบเอ่อไฮโดรโปนิกเอ่อแต่ละวันนะคะ เราต้องมามาดูค่ะว่าเอ่อ ค่า พี เอช แล้วก็ค่าธาตุอาหารค่า อี ซี ของพืชนะคะว่ามันเหมาะสมกับพืชหรือเปล่าอะค่ะโดยมีการวัดโดยการใช้เครื่องนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าค่ามันยังไม่โอเค เราก็สามารถเติมธาตุอาหารให้กับพืชได้ค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนของการเพาะเมล็ดนะคะแต่ละสัปดาห์เราจะวางแผนค่ะว่าสัปดาห์หนึ่งเราจะเพาะเมล็ดกี่พันเมล็ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เพาะเมล็ด แล้วก็ย้ายลงรางเหมือนแต่ละสัปดาห์ต้องวางแผนตลอดเลยค่ะ ก็เรื่องการตลาดนะคะของฟาร์มของเรานะคะเอ่อส่วนใหญ่จะขายเป็นในเพจกับเอ่อ ในกลุ่มของ Facebook ค่ะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะเป็นช่องทางการขายแบบออนไลน์ค่ะ แต่ว่าผักเรานะคะจะเอ่อเก็บตามออเดอร์ค่ะเหมือนจะมีลูกเราจะโพสต์ขายไปก่อน แล้วก็ลูกค้าสั่งค่ะ แล้วก็เราถึงจะเก็บให้ค่ะ แล้วก็มีการบริการส่งฟรีภายในเมืองปัตตานีค่ะเอ่อจากการที่ได้ทำตรงนี้นะคะ ประสบการณ์ที่ได้รับก็คือได้รับตั้งแต่กระบวนการผลิต การดูแลค่ะ แล้วก็ทางด้านการตลาด และยังมีการเอ่อเพิ่มเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์ พวกคาเฟ่อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะเอ่อน่าจะเป็นช่องทางที่ดีค่ะ ในการ เป็นอาชีพของตัวเองได้ค่ะ เพราะว่าเราได้ฝึกฝนจากที่นี่ไปแล้วอะค่ะ
ฟาร์มตรงนี้เนี่ยนักศึกษามีส่วนร่วม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นักศึกษาก็จะเป็นผู้ที่ผลิตเองจัดการจัดการ ในเรื่องของฟาร์มต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ผม เป็นแค่อาจารย์ที่ปรึกษาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยได้มาฝึกตัวเองตรงนี้นะครับ ตื่นตั้งแต่เช้านะครับ ก็มาฝึกทำฟาร์มนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง เริ่มจากแค่หนึ่งโต๊ะนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เติบโตอย่างที่เห็นนะครับ ฟาร์มของเราเนี่ยก็จะมีส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือเป็นฟาร์มคาเฟ่นะครับ ที่ต่างๆเนาะนะครับ ก็จะเป็นโมเดลธุรกิจการเกษตรแบบใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องของการเกษตร แต่ว่าพอเรามีรูปแบบฟาร์มแบบนี้เข้ามาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็สนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะที่เห็นฟาร์มหรือว่าแปลงผักอยู่นี้นะคะก็คือแปลงผักไฮโดรโปนิกส์นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเห็นความสดสะอาดแล้วก็น่ารับประทานแบบนี้สายคลีนทั้งหลายหากว่าสนใจติดต่อได้ค่ะที่แผนกวิชาเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีนะคะแล้วก็รวมถึงช่องทางผ่านทางเพจที่เราได้ให้รับชมกันไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ แอท มอ บ้านสีบลูรูสมิลาค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ